ทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวใต้ที่รักและเคารพนะครับ หนังตะลุงคืนนี้นี่มีเจตนารมณ์จากบริษัทบาดนตรีเกียวไวโดยนายห้างกอยวิรพันธ์จะมาอัดหนังตะลุงเป็นภาษากลางนะครับซึ่งเพื่อที่จะเผยแพร่ทำตลาดไปเที่ยวภาคกลางและอีสานหนังตะลุงบ้านเราเนี่ยกับทุกปิดกันตั้งเตรียมประจวบ พอคนก็จะฟังภาษาใต้ไม่ออกเราแล่งเร็วภาษาใต้กันมันคำมันหมาความไม่เดียวแม้กระทั่งใต้นี่กับพี่น้องที่แหล่ใต้ซีเบง ล้นลงมันปลัดปลอกตายโอ้งโกงควาดบาดหลวก ติงตึง ถึงบอกภาษาอังกฤษเดสคำเดียวก็คือตายจบแต่บ้านเรานี่มันหมาในเรื่องตายนะครับ เป็นคนบ้านเรานี่พี่น้องลองคิดแลขนาดเผาเนี่ยยังไม่ไล่คำ ถ้าคนรวยจะคิดก็ รับตันปลื้มถ้าไหวปรับปลื้ม มันเราเผาถ้าพวกไม่ได้ก็มก จี ยังไรจือถึงคนปากกลางก็ฟังไม่ออก ก็ไม่รู้ว่าเราเล่นไงได้ ก็เลยคืนนี้ต้องแสดงภาษากลางพี่น้องชาวใต้อาจจะฟังเลยไม่ได้แรงออกเมื่อเราเลยนั่งปากใต้แต่ก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้องที่รักและเคารพถ้าท่านอยากเล่แบบใต้แต่ท่านซื้อซีดีไปชมแล้วก็วันที่1นะครับเดือนเมษายนหนังน้องเดียวมาแสดงที่สนามหลวงนะครับ ที่สนามหลวงกับวันที่1เมษายนจอใหญ่แบบนี้นะครับแต่ว่าเราเล่นภาษาใต้นะครับเราเล่นในกรุงเทพเป็นคนใต้มา ถึงที่นี่เดือนธันวาคมไประยอง เล็กเดียวก็ มีคนมาติดต่อสร้างงานกับที่วัดไซน้อยด้วยนะครับซึ่งว่าเดือนเมษายนจะนั่งมาแสดง แล้วก็มีคนมาติดต่อแบบเอาแบบไปคอนเสิร์ตก็มีแบบนั่งก็มีบอกไว้เอาแต่นักดนตรี ไปกับนักร้องก็ว่าเวทีไว้ให้ก็มี นะครับ ก็ไล่แบบกับขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเดี๋ยวโอกาสนี้ขอบคุณดีเจ ขอบคุณดีเจนะครับทุกๆคลื่นวิทยุที่ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในโอกาสตรงนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงานของ คุณพี่อ่ำจากสตาร์ซันชัยนะครับได้ช่วยประสานงานตลอดถึงอาจารย์สัญญาอิทธิ